นี้มีสูตรง่ายๆมาฝากค่ะ เป็นสูตรเร่งด่วน แค่เดินผ่าน หนึ่งนาทีตุยทันที หนึ่งนาทีปราบหอยทากหอยเวียนมากัดกินต้นไม้ของเราอยู่หมัดเลยค่ะทุกคน เป็นสูตรปลอดภัยปลอดสารค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสูตรเร่งด่วนอยากจะแนะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ป้องกันกำจัดหอยทากหอยเวียนที่มากัดกินใบต้นไม้ของเรา
ถ้าเราปล่อยไว้นะเขากัดกินใบหมดเลยนะคะ กินแบบอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ แบบแหว่งเลยนะปูนขาวไดโนไม้นะ ช่วยบำรุงดินได้แล้วก็ป้องกันหอยทากได้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้ดินทรายค่ะทุกคน ก็จะใช้ปูนขาวค่ะเลย ก็เกลือค่ะ เป็นเกลือแกงหรือว่าเกลืออะไรก็ได้ เกลือเขาจะมีความเค็มนะ แสบร้อนนะคะ ซึ่งแมลงถ้าโดนเนี่ย ก็คือมีผลทันทีเลยค่ะทุกคน เนี่ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เขามีอาการเลยนะคะ ตุยได้เลยค่ะทุกคน เวลาเขาเดินมาเนี่ยมันก็จะติดตามตัวเขานะคะ ไปรบกวนระบบการหายใจของหอยทากของหนอนนะ เขาก็ตุยได้เช่นกันค่ะ ถ้ามีต้นไม้แบบนี้เกลือใส่นิดเดียวนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ผลต่อต้นไม้นะ ต้นไม้ของเราอาจจะใบเหลืองได้ นี่เป็นวิธีง่ายๆค่ะทุกคน ลองนำไปกำจัดป้องกันหอยทากหอยเวียนหนอนกันดูจ้า
วันนี้แหละเยอะมาก